มามายืนอยู่ตรงสะพานโวยวายนะครับ วันนี้นะแมวมาเพื่อนๆทุกคนมา หาปลาขาวนะครับวันนี้มาตกปลาขาว เอาไปทอดกรอบครับวันนี้ เพื่อนดูดิคันล่วงบาเลยครับ อยู่หรือเปล่าเนี่ย อยู่ ดึงล่วงบาเลยครับ โอ้ตัวใหญ่มาก นี่ คนดู คันนี้ก็ตอดครับคันนี้ก็ตอด คันนี้ โอเคนะพอรอดแห้ว พอได้กลับไปทอดครับผม ครับเดี๋ยวมาดูสภาพหมายกันหน่อยนะครับผมก็จะมีต้น ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ ครับสภาพหมายก็ จะมีสะพานเหล็กนะครับแล้วก็มีซุ้มผักกอผักที่มันติดอยู่ นะครับผม แม่ก็ลงเบ็ดตรงนี้นะครับผมตีเบียดเบียดผักไปนะครับ ก็วันนี้จะมาตามหาปลาขาวปลากระมัง นะครับเอาไปทอดนะครับผม นี่สภาพหมายนะครับก็มีเวลาครึ่งวัน นี่ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับมาติดตามมาชมกันว่า จะได้ปลากระมังไปทอดหรือเปล่านะครับผม หมายร่มรื่นครับผม ร่มยาวไปยันนู่นเลย นะครับก็วันนี้มีน้าแมวมาตกคนเดียวนะครับ ร่ม ยาวเลยนะครับ คันมีอาการนะครับ คันนี้ อยู่ครับ นี่ โอ้โหตัวสวยเลยครับผม นี่ครับ วันนี้นะแมวมาเพื่อนๆทุกคนมา หาปลาขาวนะครับวันนี้มาตกปลาขาว เอาไปทอดกรอบครับวันนี้ อืม นี่มีอาการนะครับ สองคันเลย คันนี้ก็ตอดครับคันนี้ก็ตอด คันนี้ นี่ กระมังครับ นี่ โอ้ไซส์สวยครับ เดี๋ยวตีต่อได้เลยครับเหยื่อยังไม่แตก มานี่เลย อยู่หรือเปล่า นี่ มาอีกแต้มหนึ่งครับ ว้ายหลุดหลุดหลุด นี่ ได้ทอดครับได้ทอด นี่ตอดคันนี้ตอด โอ้ยไม่อยู่ หลุดครับโอ้โหกินอย่างแรง กินอย่างแรงเลยทุกคน โอ้โหไม่น่าหลุดเลยอะ คันล่วงบาเลยครับ อยู่หรือเปล่าเนี่ย อยู่ กินล่วงบาเลยครับกระมังที่นี่ตัว กินแรงดีแท้ นี่โอ้ตัวใหญ่ โอ้ นี่ ตัวฝ่ามือถึงว่าดึงล่วงบาเลยครับ โอ้ตัวใหญ่มาก นี่ คนดู นี่ โอ้ใหญ่มากอะ ดึงล่วงบาเลย โอ้ มี โอ้ ดึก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  นี่ กระมังอีกแต้มหนึ่งครับผม ใส่ทอดเลยนะ นี้ตอดคันนี้ตอด คันนี้ตอด ตีใกล้ๆครับ ตีใกล้ผักนี่ มาอีกแต้มหนึ่ง นี่ครับน้าแมวตีใกล้ๆผักนะครับทุกคน ใกล้ๆเลยนะครับเบียดฝั่งนี้เลยนี่ ไม่ต้องตีไกลครับตีเข้าเข้าหาผัก มันจะเช็คเหยื่อนะครับ ปลาติดเฉยเลยครับปั่นขึ้นมา หมายแต้มครับผม ตีต่อได้เลยครับ คันนี้ต่อ คันนี้ต่อนะครับทุกคน อยู่ น่าจะตัวสวยนะทุกคน ตึงเลยอ่ะ โอ้ติดขวาง <laughs> ติดท้อง กินยังไงเนี่ย อันนี้เหมือนมีอาการครับตอดเบาๆ นี่มาอีกแต้มหนึ่ง สงสัยต้องเก็บของแล้วมั้งครับ น่าจะคนสติไม่ดีหรือเปล่า มามายืนอยู่ตรงสะพานโวยวายนะครับ โอ้ยังไงเนี่ย <laughs> โอ้รู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับผม ไม่รู้ว่าเมาหรือว่าเป็นคนสติไม่ดีนะครับ เดี๋ยวคงต้องเก็บอุปกรณ์ก่อนแล้วครับเดี๋ยวไปส่งงานที่บ้าน <laughs> โอ้เซ็งเลย นี่กินครับ น่าจะกระมัง โอ้โกครับ อ้ายล่วงมาแล้ว เก็บก่อนเก็บก่อน นี่ โกครับ ทอดทอดก็วันนี้นะครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่น้าแมวพาเพื่อนๆนะครับ มาหาตกปลาอยู่คลองระพีพัฒน์นะครับผม คือตอนเนี้ยน้าแมวย้ายมาจุดที่สองนะ ตอนแรกไปไปจุดแรกครับอยู่ระหว่างเกือบถึงคลองหกนะครับตกได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ปลากำลังกินดีๆเลย ก็มี จากที่ผมดู ดูแล้ววิเคราะห์นะครับแยกแยะแล้วเนี่ยน่าจะเป็นคนสติไม่ดีนะครับ ก็เดินมามีถุงผ้ามี มีมีดดาบด้วยนะครับเราตกปลาเพลินๆอยู่นะครับเราก็ต้อง มองสิ่งรอบตัวด้วยนะครับมองสภาพแวดล้อมด้วยว่าปลอดภัยกับเราไหมนะครับผมถึงจะเป็นช่วงเวลากลางวันนะครับถ้าเราอยู่ที่เปลี่ยวหรือเนี่ยไปเจอเหตุการณ์เหมือนผมเนี่ย ไปเจอคนสติไม่ดีหรือว่าคนเมาก็ไม่รู้ว่าแต่ผมดูแล้วน่าจะ สติไม่ดีมากกว่านะครับเพราะว่ามีสะพายกระสอบอะไรมีดาบมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วเสื้อก็ไม่ใส่ด้วย ก็ นั่นแหละครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับออกหมายก็ ดูแลสุขภาพแล้วก็ ระวังอันตรายรอบตัวด้วยนะครับผม เอ้าปลากินพอดีเลย คันไหนเนาะเมื่อกี้นี้ ผมวิเคราะห์แล้วรู้สึกไม่ปลอดภัยนะผมก็เลยว่าเก็บของมาหาจุดใหม่ดีกว่า คันนี้ ปลากระมัง มาแล้วครับปลากระมังครับผมที่ตามหา คันนี้จะตอด ติดอะไรเนี่ยใช่ปลาหรือเปล่าไม่รู้ ปลาครับปลานิล ปลานิลน้อยปลานิลน้อย ควงมาเลย นี่ เบ็ดนะครับไม้แต้มหนึ่ง โอเคครับก็ แวะส่งงานเลยนะครับเมื่อกี้ เก็บของ หนี หนีคนบ้ามาแล้วก็ไปลงตรงข้างร้านมานะนะครับแล้วก็ นี่ เมื่อกี้รีบเก็บครับลืมผ้าบัฟร้อนนะครับตรงนั้นแดดร้อนก็เลย ขับออกมาหน่อยนึงแล้วก็มาส่งงานครับผม นี่ โอเคนะพอรอดแห้ว พอได้กลับไปทอดครับผม